สมเด็จพระอริยวงศาคตยานสมเด็จพระสังฆราชสาปุตรเเทโวเจ้าอาวาสรูปแรกของวัดราชประดิษฐ์สถิตมหาศีมารามราชวรวิหารส่งแตกฉันในภาษาบาลีอย่างหาใครเปรียบได้ยากส่งได้รับการถ่ายทอดความรู้ภาษาบาลีจากพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวขณะยังทรงพระพนดวดส่งสอบผ่านปร,ริญญาธรรมก้าประโยคตั้งแต่ยังเป็นสามเมเนน จึงเป็นนาคหลวงสายปรริยธรรมรูปแรกของกรุงรัตนโกสินทร์ทรงได้รับแต่งตั้งเป็นองค์คณะตรวจชำระพระไตรปิฎกภาษาบาลีเพื่อจัดพิมพ์เป็นหนังสือเผยแพร่ไปทั่วโลกและทรงได้รับความไว้วางพระราชาหรือไทยให้ทรงผูกพระคาถาตราแผ่นดินประจำรัชกาลที่หและพระคาถาที่หน้าบันกระทรวงกลาโหมกรุงศรีรวมสืบสานความเป็นไทย